เฮ้ย อืม โหดจังเลย
นี่เป็นวิธีของพวกมันละ ถ้ามันคิดว่าใครแยกตัวก็จะถูกทำลาย
ลงมือทำลายจนเรียบไม่ให้เหลืออะไรไว้ เมืองไหนที่มันระแวงก็จะเจอแบบนี้ทั้งหมด
แล้วพวกชาวเมืองอ่ะ
อาจจะโดนพวกมันกวาดต้อนไปแล้ว ลองหาข่าวดูสิ จิโร่ ไปสำรวจรอบๆด้วยนะ
เรื่องนี้ให้เป็นหน้าที่ของฉันเองนะ
อ๋อ
อืม
คิดจะทำอะไรเนี่ย
ถ้าเราซ่อมเจ้านี่ให้ใช้การได้ เราอาจจะได้ข้อมูลที่ต้องการนะ
ตอน กางเกงในไพ่ตาย
อืม ทีนี้ก็โอเคแล้ว
ปิ๊บปิ๊บ หน่วยทิศทางที่สาม กองกำลังหุ่นยนต์ดัดแปลง ไอ ดี Code ที่ เอช หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เลือกแสดงผลจากหน่วยบันทึกความจำ
อืม โอ้ สำเร็จแล้ว
อ๋อสุดยอด นั่นมันพวกกรันคิงดอมนี่ อ๋อไอ้นั่นมัน
เงาเหรอ
ศัตรูเหรอ
อยู่ที่ไหน
ไอ้ฝีมือใครล่ะเนี่ย ฉันอุตส่าห์ซ่อมแทบตายอ่ะ
ฮะ
ฮะ
พวกแกเป็นคนเลวมาโร นายเป็นใครกันอ่ะ นี่
แมวเหรอ
ไม่ใช่พวกเผ่าเดวี่นะ
เผ่าเดวี่เหรอ
พวกแกเป็นคนทำลายเมืองได้ใช่ไหม เจ้าพวกคนเลวฉันจะจัดการโอ้ ฮัตตาอะฮึบ ยะหาย ยะ
พลังเงาเหรอ
เด็กขนาดนั้นนะนะ
มาโลมาโลข้ารู้สึกถึงความโกรธของเจ้า ครั้งนี้คงไม่ใช่แค่การเล่นซนหรอกนะ
ใช่แล้วมาโลพวกนี้เป็นคนเลวมาโร พี่สาวในเมืองนี้น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยชอบมาก
พี่สาวเหรอ
มารุมาโร
อะไรอะอะอะไม่ใช่ไม่ใช่ฉันรักเมืองนี้ที่สุดในโลกเลยทุกคนใจดีกับเด็กหลงทางอย่างฉันด้วยพวกแกเป็นพวกเดียวกับหุ่นยนต์ที่ทำลายเมืองนี้ใช่ไหมให้อภัยไม่ได้แล้วมาโร
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเด้ไม่ใช่พวกเดียวกันนะ
เข้าใจแล้วข้าจะให้ยืมพลัง เขี้ยวอันแข็งแกร่งของข้าจะยืนอยู่ข้างความยุติธรรมด้วยการลงโทษพวกคนเลวนี้ให้หมด
ไม่ฟังเราเลยนี่หว่า
ไปเลยเซเบอร์ไทเกอร์
ไปกันเลยมารุมาโร
เพื่อความยุติธรรมแห่งพวกเรา
เพื่อความยุติธรรมแห่งพวกเรา
ยุติธรรมเหรอ
อย่ามา show off ตามใจชอบจะได้ไหมความจริงพวกเราน่ะ
ท่าทางจะไม่ใช่พวกที่คุยกันรู้เรื่องแล้วล่ะนะ เฮ้ย มาโร
โอ้ เฮ้ย
อะไรอะ
ฮะฮะเร็วมาก
เฮ้ยยะเฮ้ยยะ ฮะ
ฮะ เรสติงเกอร์
เฮ้ย เฮ้ยหลบ
มาโร ไม่เลวเลยนี่
เด็กคนนั้นน่ะเก่งมากเลย
เฮ้ยบ้าจริงแล้วเราอะ
ชู นั่นนายจะทำอะไรอะ
ไม่น่าถามเลยตอนนั้นไอ้นี่ทำให้ Blue Dragon ต้องออกมาฉันจะใช้มันเรียกเงาออกมาอีกครั้งอะสิ เงาของเราออกมา
โอ๊ยเดี๋ยวเฮ้ย
เอ้ยเจ็บ
เอ้ยเออ
จังเลยโอ้
ฮะ
ย
นี่ไม่ได้ผลแฮะ
เฮ้ยเฮ้ย นี่
มาโร
แย่แล้ว
รีบหนีเร็วเข้าครุก
เออ
ย่า
ฮะ
อ้า อ๋อ
จึยจึงจึงจึยเยยเยยเยยก็จึง
เฮ้ย
โอ
จึงจึง้ เฮ้ยมีน้อยจังเลยนะเธอหน้าตาออกจะน่ารักแท้ๆพี่สาวแทบทุกคนในเมืองนี้น่ารักจนอ้วกเอิม
ใหญ่หรือว่าเล็กมันก็เรื่องของฉัน
เอ้ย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 
นี่
ฮะ
อ๋อ
สีขาวเหรอไม่ค่อยจะมีสินเลยนะน่าจะเป็นสีชมพูหรือว่าสีฟ้าอ่อนหรือว่าสีเชอรี่แดงหรือเป็นพวกลวดลายสวยๆต่างๆนานา
เฮ้ย เอ้ยจะบ้าเด็กบ้า นี่
จิ๊กไม่ให้จับหรอก
ไปไหน ฮะเฮ้ย
อาชิ
นี่นะนี่นะ
ฮ่าฮ่าคิดว่าจะจับฉันได้ก็เข้ามาจับเลยมาโรมาโร
นี่นี่ ไหนเหรอ เอ๊ะ
ถ้าต้องการอย่างนั้นก็ได้เลยเอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย ยี่ฮะมือ เฮ้ย
มาลูบาโล
มาโล
หนีไปแล้ว
หนีไปแล้ว
อย่าหนีนะ จับมันให้ได้จับมันให้ได้นะฉันจะเอามันมาซ้อมด้วยมือของฉันเองเลย
เอ้ย
ไม่ได้หนีสักหน่อยมาโรแค่ถอยไปตั้งหลักเท่านั้นละมาโรฉันจะกลับมาจัดการแกแน่มาโรเตรียมตัวไว้ให้ดีเถอะมาโร
แขนแขนมันที่สุดเลย
ตกลงมันเป็นใครกันแน่
แขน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 
อ้า เป้หายไปไหนก็ไม่รู้อะ อะไรของมันไอเด็กบ้านั่น
อะไรของมันเจ้าเด็กบ้านั่นน่ะ
ฉันน่าจะเป็นคนบ่นนะนายละสายตาจากเป้ทำไมอ่ะ
ก็มันช่วยไม่ได้แน่ใครจะนึกว่าเด็กนั่นขี้ขโมยขนาดนี้
หวังพึ่งไม่ได้เลยงานแค่นี้ก็ยังพลาด
เฮ้ยว่าไงนะ
ก็ว่าอย่างนี้ละ
เฮ้ย
ใจเย็นๆก่อนสิไม่ใช่เวลาทะเลาะกันนะ
แก เจอ
เราต้องหาทางเอาข้าวของของเรากลับคืนมาให้ได้ซะก่อน
แต่ว่าเมื่อกี้มันบอกว่าจะกลับมานี่นะ
ถึงจะกลับมาแต่มันก็ไวมาก ต้องสร้างกับดักอะไรขึ้นสักอย่างหนึ่งไม่งั้นเราไม่มีทางจับตัวมันได้แน่
ถ้าอย่างนั้นให้ผมเป็นคนจัดการนะ ผมคิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะ นี่ครูฉันมีเรื่องจะขอร้อง
นี่นายคิดจะทำอะไรแต่บ้า
โอ๊ย โอ้ย
เรื่องอะไรฉันจะต้องทำเรื่องบ้าๆอย่างนั้นด้วยเล่าฮะ
เฮ้ยก็มันช่วยไม่ได้ดิเราไม่มีวิธีอื่นอีกแล้วนะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะก็ใช้ของนายไปสิยะ
เฮ้ยเธอก็รู้นี่ถ้าใช้ของผู้ใช้มันไม่ได้ผลน่ะ
ฉันไม่รับทราบเจ้าเด็กบ้านั่นลามกจะตายไป
นี่ฟังนะครุกการจับเด็กคนนั้นจำเป็นจะต้องได้ความร่วมมือจากเธอไม่งั้นไม่สำเร็จแน่นอน
แต่ว่า
ยอมแพ้มันอย่างนี้จริงๆเหรอ น่าโกรธมากคิดแล้วมันน่าโกรธสุดๆเธอก็อยากจะชกมันสักหมัดหนึ่งไม่ใช่เหรอ
อืมอืม
ถ้างั้นตกลงนะ
อืม อืมอืม อืม
อืม
เฮ้
นั่นอะไรของนายอ่ะ
เห็นก็น่าจะรู้กกนไงกกน
นั่นฉันรู้ดีนะ แต่ทำไมต้อง
เจ้าเด็กคนนั้นน่ะมันลามกแถมยังชอบครุกมากด้วยเพราะฉะนั้นกกนของครุกจะเป็นเหยื่อล่อมันที่ดีที่สุดไง
อืม แต่ว่าใช้กางเกงใน
กางเกงในนี่แหละดีที่สุดแล้ว
กางเกงในเนี่ยเหรอ
นี่ทั้งสองคนน่ะเลิกพูดเรื่องกางเกงในฉันได้ไหม เฮ้ยต่อไปถ้าใครพูดคำว่ากางเกงในอีกแล้วก็ฉันจะชกหน้าเลย
เมื่อกี้นี้เธอก็พูด
ฉันพูดได้ไม่เป็นไรหรอก
ว่าแต่กับดักนั่นจะล่อมันมาได้จริงๆเหรอ
อาจารย์เอาจบแวบ
อ่านั่นไงมาแล้ว
อะไรนะ
เร็วจริงเลยอ่ะเหมือนเนี่ยจริงๆเลยนะ
มีกางเกงในล่อตาแต่มันก็ไม่ผลีผลามนะ
เงียบๆกันหน่อยดิ
กกนกกน แสนสุดเยอะอะไรอะไรอะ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 ทำอะไรอะปล่อยนะมาโรปล่อย
แผนการสำเร็จจนได้
เงอะ เงอะ ฮะ
เตรียมตัวแล้วใช่ไหม
เอาของของเราขึ้นมา
เออ
มาโร
ใจเย็นๆฉันว่าเราน่าจะแก้ไขเรื่องเข้าใจผิดซะก่อนนะ
ใช่มาโรอย่าใช้กำลังนะมาโร
ตอนเนี้ยทำมาเป็นพูดดี นายชื่ออะไรอ่ะ
น่าจะมาโรอะไรเนี่ย
ฉันไม่ชอบให้พวกคนเลวมาเรียกชื่อมาโร
แต่พวกเราไม่ใช่คนเลวสักหน่อยอ่ะ
นายต่างหากล่ะขโมยของของเราไปแบบเนี้ยพวกคนเลวเท่านั้นแหละที่ทำอ่ะ
ดุย น่ารำคาญชะมัดบอกชื่อของนายมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
มาโรมาโรครับสวัสดีครับ
โอ้ยทีอย่างนี้เราก็ตอบชนะ
ถ้าอย่างนี้ล่ะรีบตอบเชียวนะ ก็ฉันไม่ชอบให้ผู้ชายถามนี่ว่ายังไงนะ
โอ้ยว่าไงนะ
พวกนายอยู่เงียบๆก่อนเถอะนะ ทำให้เรื่องยุ่งยากเปล่าๆฟังดีๆนะมารุมาโร พวกเราไม่ใช่ศัตรูหรอกนะ พวกกรันคิงดอมต่างหากล่ะที่เป็นคนทำลายเมืองนี้น่ะ
แต่ว่าฉันเห็นพวกแกอยู่กับหุ่นยนต์ตัวนั้นนี่นาเชื่อไม่ได้หรอกมาโร
แต่ว่านายเนี่ยกำลังเข้าใจผิดนะ
เธอให้กกนฉันฉันเชื่อใจเธอก็ได้มาโร
เฮ้ยเฮ้ยฉันไม่ได้อยากให้กางเกงในแต่ว่าอยากให้หมัดนี่มากกว่านะ
เฮ้ยน่ากลัวจังเลยมาโร
เฮ้ย คงพูดกันไม่รู้เรื่องแน่
นายอะ รีบคืนข้าวของมาก่อนเลย แล้วก็ต้องสัญญาด้วยว่าจะไม่มาหาเรื่องกับพวกเราอีกนะ ฉันถึงจะยอมแก้เชือกให้อ่ะ
พวกแกน่ะชอบโกหกเชื่อถือไม่ได้หรอกมาโรเบ้
โอ้ยหมอนี่มันกวนเนื้อ
นี่นี่นี
อ๋อ
่
เยอะ เฮ้ยฮะ
อืม
อะ โอ๊ยอะ ว้าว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 ว้าเดี๋ยวก่อนมาโรใจเย็นๆมาโร มาโร
ฮะ ขอโทษด้วยนะที่ไม่สุภาพ แต่นายก็ผิดที่ขโมยของของพวกเราไป ถือว่าเจ้ากันไปก็แล้วกัน
อืม
ไปสิ ไปซะก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจ
แต่ว่า
แล้วข้าวของของเราอ่ะ
อ๋อ
หนีไปแล้ว
ช่างเขาเถอะ มันก็ควรจะเป็นแบบนี้
คนพวกนั้น
ไปเลยๆไปมารุมาโร่ตาถามมันก็กำลังสับสน
เปล่าเออคือว่าไม่ได้สับสนอะไรสักหน่อยนะมาโร่
อืม อืม
ฮะมีอะไรเหรอมาโร่
รังสีมนุษย์ เยอะมาก
มาโร่
ทางนั้น
พวกพี่สาวในเมืองนี่นะ
ดูเหมือนว่าที่พวกนั้นพูดจะไม่ใช่เรื่องโกหกซะแล้วล่ะนะ
พวกนี้ใช่มาที่ทำลายเมืองนะมาโร่
เอาไงดี
ไม่น่าถามเลยนะมาโร่ มารุมาโร่และเซเบอร์ไทเกอร์คือผู้พิทักษ์ความยุติธรรม
ฮะ
จะเอายังไงดีอ่ะยังไม่ได้ของคืนเลยกระเป๋าเงินก็อยู่ในนั้นด้วยอ่ะ
หุบปากเถอะน่าไม่ใช่เพราะนายเป็นต้นเหตุเหรอ
เฮ้ยว่าไงนะ
ทำไมอ่ะ
จะเอาเหรอ
ทางนั้นน่ะเมื่อกี้มารุมาโร่หนีไปทางนั้นไม่ใช่เหรอ
ไปกันเถอะ
อืม
ศัตรู
ยา ยา
เฮ้ย
มาโร่
ท่านอิวานอฟท่านกุสตอฟ
พวกนายถอยไปให้หมด ฉันจะจัดการพวกมันเอง
จัดการเฉลยให้ด้วยกันแล้วกัน
ครับ
มารุมาโร่ระวังนะ
มาโร่
มันมีพลังเงา
พลังเงาเป็นความสามารถพิเศษที่มีอยู่ในมนุษย์เพียงส่วนน้อย
ที่สำคัญมีแค่บางคนเท่านั้นที่สามารถใช้พลังนี้แบบเหนือธรรมชาติ
และพวกเราก็มี
ความสามารถนั้น
เย้
ถือว่าเป็นการแข่งขันใช้พลังเงาเหนือธรรมชาติ
พวกแกจะได้ประจักษ์ถึงพลังของพวกเรา
ไปเลยมาโรเซเบอร์ไทเกอร์
โอ้
พลังแค่นั้นไม่มีทางต่อกรกับพลังที่เรามีหรอก
เรื่องความเร็วไม่แพ้ใครแน่ โอ้
บริดครู
เฮ้ย เฮ้ย ยา
เซเบอร์ไทเกอร์
ดูท่าพลังและความเร็วของแก จะทำอะไรเราสองคนไม่ได้เลยนะ
จบสักที
อ่ะฮะ
ไปเลยจิโร่
รับทราบ
เดี๋ยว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 ให้ฉันไปด้วย ช่วยหน่อยนะครุก
เออแต่ว่าเมื่อกี้ก็ไม่ออกมานี่
แต่ว่าตอนที่ออกมาน่ะครุกเป็นคนตีจำไม่ได้เหรอ
เฮ้
ตีให้เต็มแรงเหมือนคราวที่แล้วเลย
แต่ว่า
เอาความโกรธเมื่อกี้ใส่ไปที่กระทะ พลังกางเกงในกางเกงในสีขาวไง
บอกว่าห้ามพูดถึงกางเกงในอีกหงือหน่อยแน่
โอ้ยเจ็บ แต่ว่า ออกมาแล้ว
เจ็บมากหรือเปล่า
มาช่วยเราสองคนอย่างนั้นเหรอมาโร
มาใหม่เหรอ
สี่คนสินะกำลังพอดีไม้พอดีมือเลย
ขยับได้ไอ้เจ้าบ้าเอ้ย
นั่นน่ะสิทำอะไรบ้างสิ Blue Dragon เข้าไปลุยมันเลย
เชอะ
เฮ้ย
ลาออกคำสั่งข้าเหรอ
ชูอย่าโจมตีไร้ทิศทางสิ
ผมก็รู้แต่ว่า
ตรงนั้นเลย
แย่แล้ว ไม่มีทาง
ช่วยพรรคพวกงั้นเหรอ งดงามดีนี่ และแม่สาวคนนี้ล่ะแกจะช่วยยังไง
ฮะ
เฮ้ย
มารุมาโร่
ผู้หญิงมีบาดแผลนะมันไม่สวยนะครับมาโร่
ผู้พิทักษ์ความยุติธรรมต้องช่วยเพื่อนมนุษย์อยู่แล้ว
ยานรบของแกรนด์คิงดอมนี่
คิดจะหนีเหรอ
ชูในยานนั้นมีชาวเมืองที่ถูกกวาดต้อนไปด้วยนะ
ฮะ
โหเน็ตเฮีย
ยานขึ้นไปแล้วนะ
งานของเราเป็นอันเสร็จสิ้น ที่เหลือก็แค่ไปรายงานท่านนายพลโลกิตอนสองโมง เอาไงดีล่ะ
ท่านนายพลคงไม่พอใจถ้าไม่ได้รับรายงาน และฝีมืออย่างพวกนี้เราจะกำจัดเมื่อไรก็ได้
งั้นก็ตามนั้น
ฮอสเพอร์วอล
ฮะ หนีไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่หรอก เรียกว่าพวกมันยอมปล่อยเราดีกว่า
ขอโทษที่ขโมยของมานะมาโร เป็นเพราะฉันมันหิวก็เลย ขอโทษนะมาโร
อย่าทำอีกก็แล้วกัน
แถวเนี้ยอาจจะมีศัตรูซุ่มซ่อนอยู่อีก ระวังตัวด้วยนะ
แล้วก็อย่าทำเรื่องลามกอีกล่ะผู้หญิงน่ะไม่ชอบคนแบบนี้นะจ๊ะ
เฮ้ย
ได้เวลาแล้วนะ ไปกันเถอะพวกเรา
ไปนะ
ไปละ
อืม รอเดี๋ยวนี้มาโร คือฉันน่ะหลงทางอยู่ตั้งใจว่าถ้าได้เจอผู้พิทักษ์ความยุติธรรมก็จะขอไปด้วยนะนะได้ปะ
ฮะเมื่อกี้ว่ายังไงเนาะ
กำราพวกคนชั่วแต่ก็อยากกลับบ้านด้วยอ่ะขอไปด้วยคนนะมาโร
พูดเป็นเล่นไปได้อะใครจะ
ก็ดีเหมือนกันนะ
ฮะ
มาสิ
เอ๊ะ
ความเร็วของเซเบอร์ไทเกอร์น่ะมีประโยชน์อยู่บ้าง พวกมากไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่พวกเดียวกันเลยนะมาโรกรุณาด้วยนะครับ
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
อืม นี่มารุมาโร่พวกเราไม่ได้มาเที่ยวเล่นกันนะ
นี่ฉันจะให้ของขวัญนะนี่แน่ ฮ่า ดีใจมาโรมาโร มาโร